ต้นนั้นเป็นคุณนากันเพราะมันจะเล่นถูกตรงแกกบแต่กบกูไม่กบเร็ว
อ๋อ
อืม
อันนี้เล่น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 เพราะมันการเล่นถูกตรงรักหมากรักหมากว่วงหมากเราเล่นกันบนที่เราล็อกกันบนเวทีตารางนะไม่แจกชื่อกิ๊กไม่แจกชื่อนู่นชื่อนี่นะไม่ไม่ได้เปรียบเทียบนะว่าลูกน้องไม่มี
อ่า อื
อย่างกิ๊ก
ไม่มี
ม
ไม่มีไม่มีเพราะหมายอยู่ว่างกับโกนประมาณสามสี่ฝีอ้างกับที่ทุนเขาบอกว่าโกนประมาณสามฝี
อืม อืมอ่า อ่า
แต่เซมดังว่า
ผมดังว่ากับ
<laughs> ยืนยันคำเดิม
รับที่ต้นนันเกตจ้าเบิ้ลซ่องรับกูแฟนเบิ้ลห้าแฟน
สำหรับมึง
เออ
เบิ้ลห้าต้นเป็นคนกี่ผมก็รับหนักชื่อจำเกเกว่าภาษาไม่รู้ผมออกจากคณะดูราซอยเฟสไม่ว่าจากกี่อ้นกี่กลางกี่ปีพอรับมาปุ๊บก็ก็ยังต้อนรับเหมือนเดิม
อืม
อื
เนี่ย
อย่างจริง
ม
อย่าใจว่าออกไปเซมใช้คำว่ากูยิกออกไป
<laughs>
มันหยิกใครยอมรับว่ามันหยิกจริง
อ่า
อืมมึงเล่ากันมึงได้ก้าวลบมาปลอกเคย
เจ็บ ปล่อยคลิปปล่อยคลิป
อ่า
<laughs> ว่าตอนนั้นที่เพื่อนโทรไป
ไอ้คลิป
เดี๋ยวให้กูเหล่าก่อนดิเยี่ยมนะ
ไอ้คลิป
เออนี่กล่าวกว้างอยู่นี่
เรื่องเป็นเรื่องจริงแรงกูคือตอนนั้นนั่นใจมันเขามีปัญหามาก เดี๋ยวเขามาไม่ตั้งเวลามั่งมาถึงอยู่ๆเขาก็กลับไปมั่งคือเรางงกันเราเล่นที่เนี่ยพอบางทีเหยียกไอ้เซมแล้วพอเหยียกปั๊บเอ้าโบนี่มาบอกข้างหลังว่าเอ้าพี่เซมลบบ้านได้แล้วตั้งว่าพอมันใกล้เอา
อ่า อืม
ที่มันลบเลยมันตุ่มไป
อืม อืม
อ่ะแต่เราไม่ว่าด้วยครับมันมันแต่ว่ามันมันพอเขาใกล้จริงพอเขาใกล้จริงแต่มัน
อืม
บอกเราหลวงหน้ามันมันกลับเลยโดยที่ไม่บอกให้เราเตรียมการเองว่าตอนนี้ต้องทำปรือ
อืม อ่า
ก็ ก็ก็ใต้รูปพอ
ว่าอย่าฟัง ถ้าพอพอที่ต้นข้าวหยอดคนแรกมันจะลดขึ้นทันที
อืม
ในอุบัติ
ได้คนอันนี้คนรักซี่ต้นกะลุยนี่เอาวันนี้นะเดี๋ยวตีดเลยนะตีดกันแรกกันมาเอามาตอนนี้เลยอ่านมาอ่านมาอ่า
นั่นแหละ
เอาเอาหน้าหนาอ่ะ
อ่า
อ่าถ้าคุณรักซี่ตัวไหนกดหนึ่งมาแต่เดี๋ยวถ้าคุณรักแซมมี่กดร่องมาอ่า
นี่เลย
เออเออเออลองเลยที่ลองเลยที่เอาที่
ไหนผมเชื่อเจอนะครับนายดูยายเปเจม
อ่าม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 า
ตัวส่งกลับคนคนหนึ่งยายเฟคนกว่าสามสิบสองนะครับ
โอ้เดี๋ยว ไอ้เรื่อยหาเสียงเร็วกูไม่ทันเล่นได้ที่
อ่ามาแล้วคอมเมนต์มาแล้วมาแล้วอ่าตอนนี้กำลังมานั่งเล่คอมเมนต์อ่าวันนี้มาจูจี้นะจูจี้นะตอนนี้นะ
เรามี
นี่นึงกับช่องมาจูจี้เลยนะมาจูจี้เลยนะตอนนี้นะ อ่าอ่าก็ไอ้นี่กดจ้ามากันเหรอ
ไม่
โอ้แต่ว่ามีคนกดหนึ่งร่องนะคนบางบางคนได้กันเนี่ยแต่ร่องเจียงนะไอ้นี่บัตรเสียไหมนี่แบบนี้
บัตรเตี้ยบัตรเตี้ย
กดหนึ่งร่องบัตรเสียไหม
อ่า
บัตรเตี้ย
บัตรเสียนะกดหนึ่งร่องบัตรเสียนะอ่า
ออน ออนขึ้นมาจอยกี่กี่เจ้าแค่มวกป่าพี่อยู่พูนเมียเราเลยก็กดร้องไห้
<laughs> น้อยน้อยน้อยเดี๋ยวตอนคอมเมนต์มันรันเร็วนี่ผมบอกไม่ทันโอ้นี่ไงโอ้เมื่อน้อยเหรอ
ที่นี่
เปรตเมียคู่
พอแม่พูด
จัดสำคัญจริง
เราปิดโหวตได้หรือไม่นี่เราปิดโหวตได้หรือไม่ถึงดับเลยดิ
พูดเลย
พิทักษ์
เออปิดว่าได้ตั้งแต่เมียกาไว้เบื่อแล้วนี่
พูดมึงนายกเมียใส่เผือนเลยกำได้เลย
<laughs>
ก็เหล่าตอนที่แซมออกไปจากวง
อ่าเออเอามามามา
ออก มันมีอยู่ออก พอออกไปคือปลอดประสบปัญหาคือยืมเบียร์ก็มั่ง ผิดพลาดไอ้นู่นมั่งผิดพลาดกาผมว่ากาไอ้แซมมึงหยุดนะ
อืม
หยุดกาหยุดหยุดน้องเออหยุดทำงานไม่ได้ปะเนี่ยพอกูยัดมึงแล้วมึงพลาดมั่งอะไรมั่งซึ่งเขาก็หยุด
อ่า อ่า
หยุดไปประมาณเกือบสามปีสามปีได้ไหมแซม
อ่า อืม
ไม่จึงไม่จึงต้องฝีเลือ
ประมาณสองปีเรือเออสามปีไปได้เปรตเต็ม
เออโดยประมาณอืม
แกต้องต้องต้องกี่ต้น
มึงแท้ไหมกูไม่ได้เออเต็ม
กูมีราคาไม่ใช่นุ่มต้องต้องมห้าบาทกี่เท่ไม่ได้
กระเทปประมาณสองปีหกเดือนกับมึงแท้ไหมกูสี่เดือนนี่กูก็แค่นั้น
ก็ไม่ได้ไม่ไม่อายุกูจ้ามกี่อายุไม่กลัวบอกยี่กี่จะกดเต้มามึงบอกยี่ลำกลัวใจว่าไม่อ่ะ
อืม เอออันโตกัน
เออตามใจเพลเลยเต้ไม่เต้กันนี้เอออ่ะแซมเขาออกไปประมาณสองปีว่าเพราะ
เออ
เขาก็ออกไปทำมากินของเขาแบบเนี้ยซึ่งผมก็เล่นโนราเวลาเล่นในเมืองพัทลุงนี่เขาจะมาเล่กับกับเมียก็เขาจะมาเล่
อ่า อ่า
จะตามเล่ถูก แล้วเดี๋ยวนายดูนี่เดี๋ยวเดินเวียนโรงโนราอยู่มั่งคือเดินเจี๊ยเจี๊ยให้กูเห็นนั่นให้กูเห็นว่ากูมาถึงแล้วนะ
อ่า อ่า
กูเห็นมาได้แบบนั้นเลยเข้ามาถึงเซมเขาตามมากลางเวทีมาถึงตาม
อ่า
ต้น บายดีนะถึงกูบอกบายดีแต่ไม่เล่นคือเล่นแบบคาดคาดถึงเซมก็นาเสียนาเสียถึงกับ
อ่าอ่า
คือเขาวันโดยใจแต่ว่าคือก็ไม่ได้ไอ้ได้เราหมากหรอกแต่ว่าแต่ใจเขามันก็ก็รักใจใจเขารักศิลปินก็อยากทำงานก็อยากแสดงอะไรแบบนั้นไงแต่ยต้องยอมรับใจเขาอะตอนนั้นอะเขาไม่ไปขนาดไหนเลยหยุดจากที่ต้นคือหยุดใจเขาแหน่งมาไม่ไปไม่ไม่วอกแวกไม่ไป
อ่า อืม
ไม่ไปทำอะไรแบบนั้น
อ่า
ผมไม่เอาแต่ว่าเวียนอยู่สองปีว่าคือมาถูกงานงานกาชาดมางานตรวจมางานกรีตามางานทัศนีตาคนปัดลุงมั่งถ้างานไม่ได้เล่นปัดลุงคือเซมทุกงานแต่มาหนังเล่
อ่า อื
ไม่ให้เล่น
ม อืม
เหนื่อยเลยเพื่อรัดหนีไส้มัน
อ่า
ก็อย่าใจอ่อนกับมัน
อ่า
ดัดหนีไส้เพื่อให้มันรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานมันก็ได้กับตัว
อืม
ไอ้ยัง
มันเอง
อืม
ไอ้ยังไม่ได้บอกว่าเช็คเดียวใช่ไหมพวกคุณรบเหมานี่ต่ำกันยากันเลย
ตามเปลือก
อามออก
อ่า
อามนี่อามเฝ่เนย
อ่า
หยกเวนมึงไอ้โอ้งอย่างเดียวตัวโยกจากกูได้
อ่า <laughs> ออกมาได้กันเลยอืม
เอาครับว่าตาคือกูออกจากมันก็คือมันเก่งไอ้กูตายโอ้ก่อน กูย่านออกกูอ่ะ
อ่า เออ
ตอนนั้นผมไม่เอาเลยป่ะเนี่ยจ้องปีว่าผมไม่เอาเลยทำใจหมาหรือนี่ไม่เอาเลย
อ่า
ใช่ไอ้ข้าวมาอยู่นี่ต้องคบ มันต้องคบคุณเมียผมมันก้าวไปต่างเมียกับต่างน้องคลิป
อื
แล้วไม่
ม
เราก็ไม่ช่วยซื้อ เราเฟ้มกับเรามันได้ที่เยอะเร็วต้น
อ่า
เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว ต้องขออนุญาตลากหลังรายการเดี๋ยวลูกตาเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องเดินทาง
อ่าโอเคขอบคุณมากกับโนราซี่ต้นวันนี้นะครับนะอืม
ขอบคุณนะครับ
เออ มาเป็นทีมชาติในรายการนะน้องตุ๊กหลาไม้โนราซี่ต้น
ไม่เคย
ก็ได้พี่แดงๆงั้นเออเออพอแล้วพอแล้วจริงใต้จากเรื่องที่เรื่องแรกที่คิดว่ามันติดอยู่ในหัวใจที่สุดของชีวิต
ผมก็ ก็คือ ที่ติดอู้ติดตามมาก็คือไม่พ้นจากคณะตุลาที่ต้นตอนที่ฟอร์ซอยเพชรอย่างอยู่รอนกันน้อยๆก็ที่มีฟอร์ซอยเพชรนั่นเกเป็นคนที่โบราณจริงๆโบราณมากเกเป็นคนที่ตามตามเด็กไม่ทันน่ะ
ตามเด็กไม่ทันในทีนี้หมายถึงว่าเทคโนโลยีหรือว่าอะไรอะ
คำพูดคำพูดตามเด็กไม่ทันจำใจเด็กอ่าเล่นเล่นเจือฟิล์ม
ถึงเหมือนเผื่อ
วันนั้นนั้นเด็กไปถึงลั่งโรงโดราเด็กก็เล่นไฟกัน
อืม
พอช่วยนอนอยู่นอนอยู่หน้ายิงกูโม่ลั่งโรงโดราเจ็บใจเจ้านู่นผมก็ไม่รู้จักเจือมันเจือเลยมันเล่นเฟเม็ด เฟหมดเลยเฟหมดเจ็บจึงกับจีนี่ฟอช่วยนอนอยู่มันก็ก้าวไปเหยียกว่าฟอ
อืม
เอออย่าขึ้นจริงๆจึงกับฟอช่วยแกก็ยกขึ้นลาวฟอยกขึ้นเซ็ตจึงกับแกจ้าว่าเจอมีเลยคุยรับอีนอนเจอจูไม่รับไม่นอนจูอย่างเล่นไม่เลิกจีเออแกก็จ้าแบบเนี้ยนะ
อ่า อ่าอ่า
จึงกับอีนัวเนี่ยฟอ ดีหนุ่ยเล่นฝ่ายเฟไม่เร็วหน่วยจำนำบัตรยิ้มควรได้ไหม
อืม อืม
ทีนี้เพราะว่าถ้าไปกดป่านี่มันดึกเรียไม่รู้ไปกดซื้ออีเจ้านู้บอกกัน
อ่า อ่า
ถ้ามาเบียร์อยู่ในจ่าเดยไอ้นัวอยู่ในอันเฟฟัน
อ่า
โอเฟฟันชื่อกากีนีกาเกจ้าว่าไม่เยาจ่าเดย มันนำมันเอาปันโฟก็คือ
อ่า อืม
ที่ยอดอกจ่าเดยก็คือจึงก็ไปขอตัวเอง มันบอกกันนะ
อืมอืมอืม
ก็ทีนี้นู่ก็ได้เบียร์มาจากปอซอยเซ็ตปุ๊บเป็นต่อ
อ่า
เป็นต่อเซ็ตชื่อไอ้นู่นมันกาเฟลาแล้วกันนั้นบอกเฟไหมมันกะนอนฟอตื้อนัวเจ้า
อ่า
ที่กาเกชวนฝีเฟิร์นฝีเฟิร์นก็คือฝีของที่ตัวอีกคนนึง
อ่าพี่เพลินอ่า
บอกไอ้เกยอีนุ่นเลยกับฝีเฟิร์นนั่นเกยอีนุ่นนะพอช่วย
อ๋ออ่า
เกว่าอีนุ่น นี่มึงไปกดเบียร์กูจี้จีอีนุ่นมันจำนำเอทีเอ็มกูเด็กเดียวจังว่าเบียร์อยู่ในเฟซฟันอย่ามันเอาของกูไปหกพันอะไรมาดอกกูหกพัน
อ่า อ่า อ่าอ่า
กับโนดมานั่งเล่เร็วเล่ลาว
อ่า
ไม่ผมบัตรเอทีเอ็มบ่ได้นี่บ่มันจำนำบัตรมิตรจีนเกินนี่จังว่า
สรุปเลยที่ว่าก็เอามาให้คือมัดพิตีน
บัตรมิตรจีนไม่ใช่บัตรเอทีเอ็ม
เรื่องความที่พอร้อยแกไม่รู้กันนะ
ยังไม่รู้
อืม เออแต่ว่าพอร้อยรู้สึกว่ามีมีวีรกรรมอีกอีกอย่างหนึ่งเรื่องการไปเซเว่นนี่เคยเคยได้ยินนี่สักสักที
จบ ไม่ อ๋อคือไอ้อย่างไปชีวิตนี่ก็คือเราไอ้กว้าง
อ่ามันเบื่อ
เด็กหนู หนูราเซ็ตหนูราเลือกปุ๊บ
อ่า
ไม่ว่าจะกาดาในกาดานึงจะเวทชีวิตทุกกาดา
เออไม่นี่นั่งลุงกับเมื่อนนั่งลุงโนรานักโรงเพราะว่าป่านั่นเราไม่มีตีกินตีได้เลยก็ต้องข้าวเซเว่นอะไรก่อนเปื่อนเผื่อให้ได้รองทองอ่า
ที่ยุคนั้นนั้นยุคการไล่ผีมาแล้วตอนนั้นยุคซาโมกี้ใบดังหอนจำได้ไหมซาโมกี้ใบ
อืม อืมอยู่จมูกกี่ใบกาไม่ไม่กระจงจะลือปี้กามาเซเว่นมาไม่ไม่อะไรนะอ่า
นั่นไงซึ่งการเด็กเด็กหนูราพอลงปุ๊บมันก็สร้างซาโมกี้ใบซาโมกี้ใบสร้างซาโมกี้ใบกับทุกคน
อ่า อ่า อ่าอ่า ตึงทีนี้
ซึ่งการกินซาโมกี้ใบเก๋กว่านั้นซอสมายองเนสกับซอสฟริกนี่ก็คือเขาแจกใส่ซองใช่ไหม
อ่าอ่า
ตอนนี้มันใส่ซองก่อน
มามันมันมัน
ไม่อยากใส่ซองซึ่งการเด็กกันซอสฟริกกันเด็กไม่กินเด็กมันมากินไอ้ซอสมายองเนส
อืม
ทีนี้มันก็มานั่งที่มานั่งหน้าชีวิตมันจะมีมานั่งอยู่แล้วมาไอ้คาวีนั่งอยู่
อ่า อ่า
แต่มันที่ซอสมายองเนสเซ็ตกันใส่ในจามุกี้ใบที่ว่าซอสฟรีกันจังว่าที่คาวีนั่งก็ขอช่วยไม่ไหวไม่ว่าง เกก็เดินรถพอเดินลงจากรถเกข้าวชีวิตชีวิตเซ็ตเกออกมานั่งกินข้าวแกชื่อข้าวผัดกะเพราคลอง
อ่า อืม
ก็คือเด็กกันขึ้นรถไม่แล้วเนี่ยพอที่ไอ้ ไอ้โน่นใส่ในจามุกี้ใบเนี่ยก็คือมันตุ่มซอสฟริกตังแล้วมันขึ้นรถเลย
อ๋อก็คือไปกินบนรถเลยอ่าอ่า
ไปขึ้นรถเลยชื่อกากีนี่เกียนางกินข้าวอยู่โซ่คุณหนุ่มเซียนหนุ่มเซียนก็คือคุณขับรถเกอะไรใจเนี่ยกัน
อ๋ออ่าอ่า
ชื่อกากีนี่เกวาเซียน มึงเล่นพวกอีหน้าเฟรดเจเนี่ยเกยังเล็กหนูราเกอีหน้าเฟรดไอ้หน้าเฟรดปีเนี่ย
อ่า
ตัวมึงเล่นพวกอีหน้าเฟรดจับ
จึง
เห็นมันจาดบาทเห็นมันคือไอ้ซ่าส่งหมัดปุ่มบ้าไว้หน้าเซเว่นใช่กี่ไม่ได้เอาไปจากหัวจังหวะ
อ่า แล้วน้อยแกเลยรถปีกไปไหนร้อยกู
แกเล่เป็นไงเกวซ่าเจเนี่ยเกวซ่าส่งส่งบานเลยมันเป็นส่งกัน
โอ้ ก็คือยาตราผมที่เป็นโรงแกคิดว่านั่นเนอะ
อืม
อ่าอ่า
แกคิดว่าเป็นส่งพอตุ้งก็ไม่ว่าไม่ว่างกะเกลียวเส้เปล่าไฟเกเลยเกเส้เปล่าเว้ย
โอ้แกแกเก็บเหรอแกเก็บไม่เลยเหรอ อ่า
แกกินนี่พอไฟตุ้งบานเรามาตุ้งไปตุ้งมาด้วยจางเรามาตุ้งแกอาบน้ำเลย
อ่า อืม
พอมาตุ้งแกอาบน้ำแกอาบหน้าบ้านอย่างนั้นแหละแกกะจี้
อ่า
แกกะจี้จากโรงลาไปด้วย
อ่า
โอ้เกซ่าทำไมนี่เหยียดแม่มันตั้มปลือกวงมาจากคิดมันเรื่องจากหัวแนวในกูจังวะ
ไม่อยากตามแต่แกผมไปจ่ายกันเร็ว
ป้าไปสักหัวเรียบร้อย
โอเควันนี้นุกน่านมากับแซมมี่ชื่อเว้งเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายๆนี้อยากให้แซมมี่ฝากผลงานอ่าช่วงนี้แหละกการติดต่อตัวนี้ติดต่อทางไหนได้บ้างทางเฟซทางอ่าแฟนเพจเลยก็ตอนนี้มีเบอร์โทรศัพท์ไหมสำหรับใครอยากติดต่อตลกเบอร์โทรศัพท์ได้บอกได้เลย
แต่ถ้ามันมีอยู่
อ่าบอกเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยเบอร์ได้ตอนนี้ใช้อยู่
แต่เดี๋ยวจ้าเปิดบอลแล้วไอ้ตังเจตอดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ได้ก็จ้าจ้า
เดี๋ยวบอกแล้วไอ้คนนั้น ด้วยว่าไอ้เกวนครับตังเจตอด
แต่ตอดใจแล้วไม่เจียดปุ่งตี
ไม่จ่ายตดปะนันไอ้ตดเบอร์กูนี่ยอน
อ๋อจดเบอร์ อ่า
ตั้ง ตั้งใจกวนเบอร์แรกศูนย์เจ็ดอี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่จดไม่ทัน <laughs> อย่าแคบ ต้องเร่งชาชาจัดชัดปันคำให้ช่วยช่วยแล้วก่อยเปล่งเสียงออกมาศูนย์แปดสี่เอาชาชามาอีกที
ศูนย์เจ็ดนี่
อ่า ชัดว่าเดิม ข้าไม่ผ่อนเลย
เกี่ยวว่ามึงยัง
<laughs> ศูนย์แปดที่ไหนได้ละ
เออเกี่ยวว่ามึงยังเอาเจ็ดไว้หลังอีนะ
ฮะ ใช่อ่ะ
ตัวไม่ติดเนี่ย
อ๋อเอออันรู้เลย ก็ไม่จะรับแต่ไปเออแปดไปอยู่ที่ <laughs> เออเอาศูนย์แปดที่ได้แล้ว
ต้นแจนี่
อ่า
นี่เต่าแจ๊
เดี๋ยวที่ ศูนย์แปดสี่ สี่อะไรก็
นี่เต่าแจ๊
สี่เก้าเจ็ดถูกไหม
ตูด
อ่า
แล้ว
เอาศูนย์แปดสี่สี่เก้าเจ็ดถึงได้แล้ว
ในการเหยียดอีเต่าแจ๊
อ๋อ ไม่ต้องจดเบอร์เปลดเปลดกว่าจำวันนี้
ไม่ไหวจังจำจักจิ้มก่อนจิ้มนี้กับเขาบุ้งกุ้นไปเลย
ฮะ ตอนนี้ทำอีกที่มึงละ
อืม
ใช้ที่ต้องทำอีกที่มึงนะ
เราว่าจิ้มกล้องเอไอเหยียดมันไม่แรง
เน็ตเน็ต เออเน็ตไม่แรงอ่า
ไว้อีจังจิ้มยูทูบกันเนี่ย
ที่มาได้ก็
จิ้มยูทูบ
รูตูด
ไอ้ ไม่ใจยูทูบอาจิ้มยูทูบเกมันโกแก้งกับเอไอนั่นไอ้
ทูมูด
ตู้
อ่า
อืม
ไหนเลย
นี่มีจังสั่งจิ้มหมูกุนไปเลยกี่ก็เบอร์กี่ก็เบอร์ศูนย์แต่ศูนย์
อ่า อ่าศูนย์แปดศูนย์อ๋อนี่คือเปลี่ยนเบอร์ไหมกามาเอามาใช้เบอร์นี้มงคลไปเลยศูนย์แปดศูนย์ไอ้ได้ อืม
ศูนย์แต่ศูนย์
อ่า
เหยียดอีศูนย์เหยียดอีแปดศูนย์
ถึง อ่า ใช่เอาเบอร์เล็กแต่ไอ้นู้นมันได้ปอดเต้าเต้าอยู่มั้ง
เพื่อ
<laughs> ไอ้นี่รุ่นเป็น
ตัวไปเหยียดอีแต่ศูนย์คนนะครับ
อ่า วันนี้ก็คุณแซมมี่มากๆนะครับที่มาร่วมสนุกในรายการนะครับสามารถเข้าไปติดตามนะครับทางช่องทาง Facebook และกาแฟนเพจวันนี้ก็ประคุณมากๆนะครับสำหรับโรรานแซมมี่ที่มาร่วมสนุกกันในรายการเรานะครับว่างว่าโอกาสหน้าฝ่าไม่ก่อยมากันแล้วนะหลังจากนี้ขอให้งานปังๆรักษาสุขภาพในผ่อนโรคผ่อนไปแล้วก็ให้มีคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาสุดท้ายนี้มีอะไรฝากแฟนๆรายการไว้มั่งอ่า
ก็ว่ากันไม่นานคือรอนี่ก็คือผมคิดไว้แล้วเพลงตัวนี้เสร็จแล้วของผม
เอามีเพลงแล้วอ่า
เพลงตัวนี้ก็คือเขาเขียนเนื้อเขียนอะไรอย่างจากจีไปทำดนตรีกับ ไต้วีตัวนี้
อืม
ก็คือโควิดหลังจากโควิดนี่พี่น้องได้กว้างช่วยกันแจ้ช่วยกันสนับสนุนไม่เป็นการที่เวลาคำพูดวาจาใดที่
เพลง อ่า
ฟลอมั่งไม่ฟลอมั่งกว้างได้มั่งไม่กว้างได้มั่งก็คืออยากกินไปชื่อซ่าที่ฟานวาจาใดที่ไม่สุภาพเรียบร้อยผมต้องกล่าวคำว่าก็โทษและก็ว่าค่อยไว้นาทีนี้ด้วยสวัสดีครับ
อ่า อันนี้ขอบคุณแซมมี่มากๆเดี๋ยวเราลงไล่พร้อมกันเลยก็ได้ไม่ปรือวันนี้ขอบคุณแซมมี่และก็ขอบคุณแฟนๆรายการนะครับขอบคุณแฟนๆรายการขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอบคุณทุกการไลค์นะครับอ่าช่วยกัน support ช่วยกันสนับสนุนนะครับแล้วกลับมาใหม่อ่าใน อี พี ถัดไปสำหรับ อี พี นี้คำนึงว่าจะได้ไม่สุภาพกราบขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม